พอตัวพี่เคไปถึงที่บ้านค่ะก็เจอกับคุณแม่แล้วก็เจอคุณยายอีกหนึ่งคนค่ะ
อืม
คุณแม่เขาก็เริ่มตั้งโต๊ะกับข้าวตัวพี่เคนั่งตรงนี้พี่สามนั่งถัดไปคุณยายของพี่สามนั่งตรงข้ามแล้วก็เป็นคุณแม่คุณพ่อ
อืม อืม
กับข้าวในวันนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารเหนือค่ะแต่มันจะมีอาหารอยู่จานหนึ่ง
อืม
ที่ตัวของพี่เคเองเขา
อืม
เห็นมีแต่คุณยายเนี่ยกินอยู่คนเดียว
อืม
มันคล้ายๆลาบเลือดข้างในอ่ะมันดูแล้วมันน่าจะแบบมันเป็นของสดหมดเลย
อืม
พี่เคก็ความอยากรู้อะค่ะเขาก็ถามคุณแม่พี่สามว่า จานนี้เป็นอะไรเหรอแม่อะไรเงี้ยแม่ก็บอกอ๋ออันนี้มันเขาเรียกว่าลูก
อู้อ่าอ่า
ไตหมูอะไรอย่างเงี้ยละลูกเป็นแบบเป็นสดๆแต่ว่าเขาไม่ได้ราดด้วยเลือดควายนะเขาจะราดด้วยเลือดหมูเลย
โอ้โห
แล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรอะไรเงี้ย
อ่า
พี่เคเขาบอกว่าเขาก็โอเคก็พอเข้าใจได้ว่ามันก็คล้ายลาบเลือดของภาคอีสานแต่ว่า แค่ตอนที่ต้องถามเพราะเขาเห็นคุณยายอะค่ะลักษณะการกินอาหารชามนั้นเนี่ย
อืม
คุณยายเขากินโดยใช้ช้อนกลางที่เป็นช้อนสั้นเนี่ยค่ะ
ครับ
กดลงไปแล้วก็แบบ เอาน้ำ
อ่าเลือด
ของเลือดเนี่ยขึ้นมาให้มันเต็มช้อนแล้วเขาก็ซดแบบ
อ่า อ่า ซดเลือดเหรอ โอ้โห
ระหว่างที่กินกันพูดคุยกันไปแม่พี่สามเขาก็พูดขึ้นมาว่าวันที่พี่เคไปถึงเนี่ยค่ะมันเป็นช่วงวันหยุดพอดีแม่ของพี่สามเขาก็เลยพูดว่าสาม
อืม
พาเคมันไปเดินตลาดสิพี่สามก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยว 5 โมงเย็นไประหว่างที่กำลังจะออกจากบ้านนะคะแม่พี่สามเขาก็ตะโกนมาว่า ไปกันดีๆนะ
อืม
แต่อย่ากลับเกินทุ่มนะ
อืม
ก็โอเคก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ขับกันออกไป
อืมอืม
พักหนึ่งค่ะ
อืม
ก็ไปเจอเข้ากับมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งค่ะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งขับแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งซ้อน
อืม
ตัวพี่เคเองก็ด้วยความอัตโนมัติอะค่ะก็หันไปมองมอเตอร์ไซค์คันนั้นที่มีผู้หญิงสองคน เขาบอกเขาหันไปปะเดียว
อืม
คนขับสวยมาก
อ่า
เขาก็แบบมองไปแล้วก็ยิ้มให้ผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ ซึ่งผู้หญิงเขาก็ยิ้มกลับมา
อืมอืม
จนมอเตอร์ไซค์คันของพี่สามกับพี่เคก็เลยคันของผู้หญิงคนนั้นไปจนไปถึงตลาดระหว่างที่เดินค่ะเหมือนพรหมลิขิต ไปเดินสวนเจอกันกับผู้หญิงสองคนเนี้ย
อืม
ที่ตลาดด้วยเขาบอกสวยมากแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันคือแค่เดินผ่านกันแล้วก็ยิ้มยิ้มให้กันเฉยๆแล้วก็สวนกันไป พี่เคเขาก็หันมาถามพี่สามว่า รู้จักปะวะพี่สามเขาบอกรู้รู้ลูกขายของชำคนขายของชำในบ้านนี่แหละ
อืม
พอ ใกล้ๆจะ1 ทุ่มค่ะพี่สามเขาก็บอกรีบซื้อรีบกลับอย่ากลับเกิน1 ทุ่ม
อืม
ก็รีบขับกันไปจนไปถึงบ้านก็ก่อน1 ทุ่มค่ะ
อืม